เฮ้ย เฮ้ย 2 3
เฮ้ย
เฮ้ยถามจริงๆได้เล็งเปล่า
ไม่ได้เลย
นั่นไง
โอ้ย
ไฟขึ้น
เอาถ่ายแล้วเหรอ
อะไรอ่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ กลับมาพบอีกครั้งกับรายการ Vlog ของ Wabi Sabi วันนี้เราอยู่ที่ไหนอะพี่
Recurve
Recurve เลย
Recurve
Recurve Archery ครับ เป็นสนามยิงธนูเอง อยู่ใกล้ๆกับสตูดิโอเลยนิดเดียวเอง
เดินทางมาง่ายนะคะ ก็วันนี้พวกเราอ่ะใครเคยเรียนมาแล้วบ้างเคยเล่นสักนิด
เคยเล่นที่เป็นธนูยิงแล้ว
แบบ เคย
ที่เป็นแบบว่า
มีแบบปืนอะ
ถือว่าเคยถือว่าเคยแล้วกันถือว่าเคย
ใช่ครับ
เราต้องเหมือนต้องเรียน basic ใหม่วะ
ใช่ ไม่อันนี้มันไม่ใช่แบบที่เราเล่นแบบ basic แบบตุ๊ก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 เงี้ยเราแบบมีความ
นี่
advance ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
ดูอุปกรณ์ก่อน มันไม่คือไม่รู้เรื่องเลยอะแล้วคือด้วยความวันนี้สภาพอากาศก็คือฝนตกปล่อยๆซึ่งวิถีมันก็อาจจะยาก
อืม
วิธี
เราต้องยิง
ลมแรงงี้เหรอ
อ๋อ
โค้ง
ถ้าเกิดว่ามันไม่ตรงแสดงว่าผิดที่สภาพอากาศใช่ไม่ผิดที่เรา
นี่เลือก ผิดที่สภาพอากาศไม่ได้ผิดที่เรา นี่เริ่มแรกเราก็จะมายิงตรงนี้เลย
ใจเย็นสนามเรากว้างอยู่นะ
ไป เราไปดูกันดีกว่าว่ามันเป็นยังไง
ไปดูกันไปดูกัน
ดูทุกคนตื่นเต้น แล้วเข้าไปได้อะโอ้ยง่ายๆดูใกล้ๆเนี่ยเห็นไหมเนี่ยมันดูง่ายอ่ะมันอยู่ใกล้ๆง่ายเอาไงโดนแน่เอามาซ้ำง่าย
ชัดๆซูมเข้าไป
ง่ายง่าย
ง่าย มันดูง่ายอ่ะมันดูง่ายอ่ะง่ายเบเบ ก็ตอนนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตไปเอาเคล็ดลับก่อน
ใช่ครับเป็นแบบ secret นิดนึง
ความลับ
ใครอยากจะรู้ต้องมาเรียนที่นี่เท่านั้นนะคะ
ใช่
ครับ
ใช่ก็มารอดูว่า
พวกเราจะเก่งขึ้นขนาดไหน
เบเบ
พี่เบเบ
ใกล้ๆง่ายๆ
พูดไงนะ ง่ายๆ
ชิว
เมื่อกี้ก็เรียนแบบ Secret ไปแล้วอุปกรณ์ที่ติดตัวมาอีก2ตัวคืออะไรบ้างนี่คือ
Arm tap arm tap
อาร์มแท็บอาร์มแท็บ
เฮ้ย
arm guard arm guard ครับแล้วก็ finger tap
finger tap
อาร์มแท็บ
ไหน
นึกว่าตาม
เอาผสมกันแล้วตอนนี้
อันนี้ครับ
เอาไว้ตอนยิงจะได้แบบไม่โดนมือนี้ก็กันเวลาสายกระแทกอย่างเงี้ยครับเวลาดีดเข้ามาก็
โอเคตอนนี้เรารับข้อมูลมาหมดแล้วเหลือว่าทำจริงอ่ะจะเป็นยังไงก็ให้มิกไป
อ่ะ นี่แหละปัญหา
ไปก่อนเลย
ก่อนเลย เราคุยกันแล้วตกลงกันแล้วว่าให้
ไปเลย ใช่
โอเคครับ
มิกไปก่อนเลยเพราะว่าดูมีความรู้ที่
คันนู้นเลยครับคัน
พื้นปี
ผ่านได้
คอมเส้นเลยครับผม เวลาเล็งนะครับหลับตาซ้ายใช้ตาขวาเล็ง
เอาชื่อแซมมี่ค่ะปกติเล่นมา
อ่า
วิน่าจะได้สักลูกหนึ่งครับลองดูเลย
เออ เข้าเฟรมเข้าเฟรม
กล้อง
ให้กำลังใจหน่อย
เยี่ยมมากหัวลูกชี้เหนือไว้ครับพร้อมแล้วปล่อย
เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อจับตรงนี้เหรอครับ <laughs> จับผิด
เห็นแล้วเห็นแววแล้ว
อยู่อย่าเพิ่งปล่อยสายนะ
ครับ
ใส่ลูกธนูก่อน
ทำ
สีแดงเข้าหาตนตัว
กำลังงงอยู่เข้าหาตนตัวคือเอานิ้วชี้ออก
นิ้วชี้ออกด้วยเหรอ
ตั้งมือขึ้น ถูกต้อง
อ๋อนี่
อยู่แล้ว
เหมือนไม่ได้ฟังอ่ะเมื่อกี้
กดมือลง3 นิ้ววัดจากท้ายลูกธนูลงมา
มันยากจังเลยอ่ะ
ทำไมต้อง ผ่อนคลาย
อย่าตื่นเต้นอย่าตื่นเต้นอย่ายกไหล่ สุดแขนซ้ายให้สุด
ซ้ายดันขวาดึง
ใช่ซ้ายดันขวาดึง
ปล่อยเลยปะ
ดึงยังไม่ปล่อยดึงอีก
ยัง
เอาให้โดนหน้าเหรอครับ
มุมปาก
มือสั่นอ่ะ
แป๊บนึง2 3
เฮ้ย แม่นอยู่
เฮ้ยอยากเอาเลย
ถามจริงๆได้เล็งเปล่า
ไม่ได้เล็ง
นั่นไง
ผมเก็บบ่อยครับเขาบอกให้ดันไว้อันนึงแล้วก็
เฮ้ยจับใกล้
จับหัว
จะเป็นคนแรกที่แบบแทงตาตัวเองอ่ะ พี่ยังไงนะจับตรงเนี้ย
ไม่ต่างกับเต้เลย
ใกล้ๆกลางๆสุด
นับ 1 2 3
เอาเลยก็ได้ เพราะยิงเลยก็ได้
กลัว
ใกล้เคียงใกล้เคียงใกล้เคียง
อีกทีได้ไหมคะ
ได้ค่ะ
หนูว่าหนูจับจุดได้แล้ว
แต่หัวลูกเลงนับ 1 2 3แล้วปล่อย
ที่มันจะเท่ๆ โอ้ย
ไฟขึ้น
CG ไม่ได้พี่แซม
ไป
อันนี้ไม่เอาออกเหรอพี่แซม
รูปนี้คือความอันนี้ไว้ได้ไหมคะ มันอยากอวดอ่ะ ยิงธนูไปแล้วนะ
ดึงดึงดึง
ผมปัก
สุดปัง
เฉยๆอะเฉยๆอะครับ
อ่ะ อะไรบ้างครับขอเซียนๆครับ ว่าง
ผมก็จะพยายามทำให้ดีที่สุดนะครับ
นี่
อืม อืม เรื่องนี้สวย
เฮ้ย
เข้ากันเว้
แม่นนะเนี่ยไม่มีสีฟ้าเลย
ย เฮ้ยผมไม่มีสีฟ้าเลยเหมือนกันพี่แซมเฮ้ย
พี่มีสีขาวอ่ะทำไมอ่ะสั่นยังไงๆเลยแบบที่เล็งไว้มันก็พลาดอ่ะใช้เขาเรียกว่าอะไรนะแขนเยอะมากเลยอ่ะในการแบกธนูก็หนักแล้วก็แบบต้องแข็งแรงนะตรงเนี้ย
พี่สีขาว
เริ่มโดนสีฟ้าแล้วผมอยากเล่นแล้วอ่ะ
คันนู้นเท่มากพี่บอกว่าเป็นอะไรนะ compound bow พี่บอกว่าเดี๋ยวพอเล่นเสร็จเดี๋ยวจะพาไปแนะนำอันนี้ ใช่
โอเคค่ะค้างไว้นะ นับ1 2 3ปล่อยได้
อุ้ย ดีมันจะได้ไม่โดนสี
โอ้เต้ ดูเป้าเต้
ผมรู้สึกว่าธนูมันเกิดมาเพื่อผมครับง่ายมากเลย
แต่เมื่อกี้
ดูสิผมยิงหมดแล้วเนี่ยเขายังยิงกันไม่เสร็จเลย ลูกทิพย์
เต้มา
ตอนนี้ก็แปลกแล้วอะธนูมันเกิดมาเพื่อผมครับ
เอางี้นะ
ง่ายมากเลย
เฮ้ย เดี๋ยว อะไรร่วงเต
มั้นไม่แน่นครับมันไม่แน่น โอ้
โอ้โดนสีดำ
และตอนนี้นะคะเราก็เล่นกันเสร็จหมดแล้ว
ว้าว
ว้าว
จ้า จริงเหรอครับก็มาดูผลงานแต่ละคนกันดีกว่าครับ 1 2 3
เออ
ผิดด้าน
โอ้
อาม ยังไงบ้างอะ
ที
นี่
ละคนเลย
แต่มิกอะคือพุนไม่ไหวจนกระดาษจะ ขาดแล้วอะ
เอียงขวา
มันเกี่ยวว่าเราเล็งอยู่ตรงนี้มันเลย
อ่า
ใช่พี่เขาบอกว่านิ้วเนี่ยเวลาเราปล่อยคือเรายังไม่ชินเรายังปล่อยไม่เคลียร์แต่ถ้าคนเก่งแล้วเขาปล่อยเคลียร์อย่างเงี้ยลูกก็จะ
แบบพวกเราเนี่ยพี่เคลียร์แล้ว
จริง
เนี่ยเคลียร์
เคลียร์แล้วเคลียร์เลยไม่ค่อยมีเป้าเลย
นี่สีเหลืองเยอะอยู่นะได้อยู่
ไป ก็
พี่เล่
สนุกสนุกนะสนุกถือว่าเป็นเปิดประสบการณ์ใหม่จริง
อืม
กรัน
สงกรานต์
ไม่เคยแบบอันนี้คือเราต้องเรียนก่อนใช่เราแบบ
จริง มาอยู่ดีๆตาสีตาสามาอยาก
เห็น
มายง
ดึงเลยไม่ได้เข้าตาตาบอดหมดนะค่ะก็นั่นแหละสำหรับใครที่แบบสนใจอยากจะมาลองแบบว่าสักครั้งในชีวิตนะคะก็จริงๆมันมีคอร์สแบบว่าครั้งแรกเนาะประมาณ
ไม่ได้ อร่อยอร่อยป่ะ
นั่นแหละค่ะราคาจับถึงได้ไม่กี่ร้อยหลักร้อยนะคะ 480
ใช่400
ก่อนด้วยนะ
ค่ะก็ประมาณ1ชั่วโมง
ครับ
เมื่อยแล้วครับจริงๆ1 ชั่วโมงอย่าคิดว่าน้อยนะเยอะ
ใช่
แล้วก็ต่อเวลาได้อีกถ้าใครแบบว่า
นะ ใช่ครับ
มันมืออยากเล่นต่ออะไรเงี้ยค่ะก็
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราต้องผ่าน basic course ก่อน
ใช
ใช่ต้อ่งรู้วิธีการใช้เพื่อความปลอดภัยไหนๆมันก็เป็นอุปกรณ์ที่เป็นเรียกได้ว่าเป็นอาวุธได้เหมือนกัน
โอ้โหอาวุธสังหารนี่แหละ
โดนปัก
เดิมทีก็เป็นอาวุธใช่ไหมมันก็แบบต้องมีแบบต้องรู้นิดนึงว่าต้องทำยังไงบ้างเพื่อความปลอดภัยของทุกคนที่มาเล่นนะครับ
ใช่ครับ
เต้ เต้
มีอะไรจะพูดไหม
เต้
ถ้าเกิดว่าใครสนใจก็มาที่นี่ได้นะครับ เอาเราพูดแล้วเหรอก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กด Subscribe
ตัดจบตัดจบ
เอา
ก็ถ้าเกิดว่าใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กด
โอ้ยพูดเองอย่ามาโยน
เอาก็ให้แล้วไง
พูดเยอะแล้ว
Subscribe นะฮะแล้วถ้าเกิดว่ากดแชร์ด้วย
กดแชร์ยัง กระดิ่งหรือเปล่า
กระดิ่งกริ๊งกริ๊งกริ๊ง มีกระดิ่งทั้งหมดกี่อัน
เฮ้ย
จริงๆ3
3
เล่นทุกคลิปเลยมุมนี้
แล้วถ้าเกิดว่าใครชอบว่าคอมเมนต์ให้กำลังใจพวกเราได้นะครับผม
จริงเหรอ ว่าอยากให้เราไปทำกิจกรรมอะไรแปลกๆแหวกแนวอีกก็บอกมาได้นะคะทำได้ก็จะทำให้ทำไม่ได้ก็คงต้องทำแหละค่ะเพราะว่าโดนสั่งใหม่ทีมกัน
ได้ <laughs> ถ้าไม่ทำเราจะแล้ว
เราจะ โดนไล่ออก
<laughs>
บ๊ายบายดีกว่า
บ๊ายบายบ๊ายบายบ๊ายบาย
บ๊ายบายโอ้แต่ว่าแขนวันนี้ก็คือแบบข้างซ้ายเปรี้ย
เฮ้ยแต่